บ่
เออ
กินด้วย
ซึมอยู่ <laughs> ว่าเพิ่นถ่าเอาอะไรสักอย่างมาบ่ครบคือว่าครบเลยนะคอยเบิ่งน่ะ
แล้วมึงรู้ในบ้านอะไร แล้วเอาจะเอา
ได้กินเบิดอยู่อ่ะมันคือหลายแท้
มือนั่นกับเรามา
ขึ้นยากอยู่เนาะ
เรามา
ได้เลยพวกนี้
มาเวมาเรามาเว
ของข่อยก็ยังบ่เกิด
ไป
ของข่อยเบิดเลยได้ข่อย
เอากล้วยก่อนหน้าป้อมกล้วย
เรือแต่อัน
ป้อมกล้วยลูกตัดเอากล้วยเอากล้วยนั่นอีกกล้วยหนึ่ง
กล้ามันน้อยๆนี่
เอาแล้ว แต่ว่ากล้วยนั่นยังไม่เห็นอยู่แล้วมันกินไม่ได้ มันสุกเลย
นี่แหละพี่น้องสาเหตุบอกว่ากินก้อนหมูกินนี่ก้อนหมู
สุกกับเพื่อนเนาะ กล้วยกล้วยหกปี กล้วยหกมันสุกกับเพื่อน
เพราะว่า มาช่างก้อนหมูแล้วได้ก้อนหมู
เบิดแต่มือกันกับเพื่อนกับเพื่อน อะไรของมีน่ะ
ก็เป็นอย่างพอใจไง อยู่คนเดียว ห้ามให้เด็ดขาดปาก เมื่อนั้นเห็นเอื้อหมดว่าสิป้าละให้โอ้เข้าใจเนาะตัวเอง
ดีแล้วอ่ะเนาะ
อ่า
แม่นน้องไห้อย่างนั้นไห้แล้วหมดตีแล้วแหละ
เออเราเจ็บบ่
เออ
เจ็บชื่อๆว่าเลยนะ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณมากๆครับ
อ้าวพี่น้อยมาฮอดจอดถึงห้านอาหาร ทางทีมงานเขาก็แวะกินอาหารนับบาทนะพี่น้องเอ้ย เฮ้ยโธ่ อันนี้ทีมงานก็แวะกินอาหารเดียว อ่ะสบายดี
สบายดี
โอ้เป็นตาแซ่บแท้นี่
มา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 
สั่งเพื่อค่อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วนั่นน่ะ
อ้าวใส่พ่อจ่อยสบายดีพ่อจ่อย บ่กินบ่เจ้านะ อืมมาสบายดีกินข้าวกันบ้านนะ พี่น้องไป
เอากินข้าว
พาพ่อจ่อยกินข้าว
เราให้หลาย
กินบ่เบิดตั้งแต่นี่เนาะ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
เอ้ยพี่กินข้าวเด้อ
กินข้าวนำกัน อ่า เราเคยเดือดมาก่อนเลยเนาะ พ่อแม่รับป้าแล้ว
อย่างมาตัวหนึ่งมีเนี่ย ตัวใกล้
ชีวิตเราเนี่ย บ่เหลือภัยแล้ว ย้อนโตเราเองเนาะ เราทำตัวเองเด้
บ่เรือเลย มาทำตัวให้
สิ่งเดียวคือเราเท่านั้นเนาะ เป็นให้ชีวิตจบนะ
เราลา พ่อลาแม่ มีบุญขึ้นกะ มันดึงลงคือเก่า เราเว้า พี่น้องเราก็เว้าอยู่ สารพัดแล้วเราเฮ็ดกับพ่อกับแม่ ทางเบิ่งเราสิปรับปรุงตัวเราได้บ่รุ่นนี้เดี๋ยวเราคิดฮอดพ่อจ่อยแฮงเนาะ
อืม
เว้าไว้อะคนเฮา
เป็นฮอดอยู่แล้วแถมก้อนอยู่มายังหอมแก้มช่วงท้ายเนาะ
เราคิดฮอดพ่อจ่อยแฮงโดดเราปรับปรุงตัวเองได้บัด
อืม
ว่าแม่นรู้ตอนอยู่ร่วมกัน แล้วปากแข็งแล้วเราแบบนี้จริงบ่ผิดเด้
นั่น เอาเรื่องนั้นก่อนนะมันเว้าได้เว้าอย่างก็ไม่ได้ให้กันบ่ว่าให้เนาะ
แม่น
กันเวลาให้กันนะ แค่มีอาหารทานนี่เนาะ พัดหยังจังอ่ะ
หมูหมูบด
อืม
เป็นหมูตั้ม หลายครับ หมูบดแล้วเจ้าจะเอาไหม
หมดแล้วผมค่อยกันนั้นงะอยู่นะ
หลายครับ เอาแบ่งไหมเยอะ
อืม
เข้านี่
ไว้ ว้าวเนาะ
แบ่งอันนี้มันหลายคน เอาไหม
ก็จะเบิกแล้วก็ได้
นี่เอามาถ้วยเดี๋ยวมานั่งทาง เราใส่ลายดิ
ลายให้เนาะ
โอ้แต่
บ่บ่บ่กินเลย ข้าวน้อยนึง
เอาด้วยนะ
เอาเองมาได้
นี่นี่ก้อยนี่ ก้อยได้แนวนี่
อย่าเฮ็ดนะ
มันบ่เบิดนี่
ข้อยก็อิ่มแล้วเฮ้ยเนาะ
ลวกด้วยเนาะ
ตายเลยเนาะ คือหลายครับ ลูกค้าเต็มเนาะ นี่ใครเราเฮ็ดลายนี่ลูกค้าลำบากเนาะ พ่อจ้อยสั่งหยังคือนานได้แล้วพ่อจ้อย
เลย เราบ่กินเผ็ด
โอ้
ตอนนี้เรายังเผ็ดอยู่
กินข้าวลงบ่เนาะ
บ่แม่นเพิ่นลืมแล้วจัก บ่แม่นเพิ่นลืมแล้วบ่เฮ็ดให้เราบ่
หืม
โอ้
บ่แม่นเพิ่นลืมแล้วจัก
ใครสิลืมนะพ่อจ้อย
ลงคลิปบ่ได้ได้แล้ววะ
ฮะ
มาดู ยังอยู่จำเก่า
ลงบ่ได้ผมก็บ่ได้
เฮ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด นั่งวะ
ว่าเขาเอาหัวเจือน้ำกิน น้ำ
เฮ็ดเฮ็ดจอกเฮ็ด เฮ็ดจอกกินน้ำเลย
ให้ฝนตก
เอาอยู่แล้ว
โอ้หลังตู้บ่
เดี๋ยวว่า
อืม
อดเอาแล้วเปลี่ยนแปลงกันว่ากันไหม คิดฮอดก็อดเอาซะก่อน เนาะ
แม่นแม่นแม่น เอาก่อน เฮียบอกให้เอาน้ำข่อยอีกกับหมอ
ทำอะไรอิ่มเนาะ อิ่มแห้งละ งานเม็ด
ซี่บ่ หากินเด้อนั่งเด้อไป
มึงอีกแล้ว
มากินอยู่พี่เด้อ
บอกน้ำหมดเรือน้ำปลาลงมาหมดเลย
นี่
มันบ่มี
สองปี
อืม
ไป
ท่านเขาอยู่เด้อยู่ตรงนี้ ดาลงมา
ไม่ได้กินนี่
บ่ได้ ญี่ปุ่นนะ
มึงเฮ็ดบุญนะ
จะถามยังล่ะ
แต่มึง
เดี๋ยวไหน
อ้าว
เออ ยังคือติ๊กเกอร์อยู่บ่
อ้าว
กินด้วย
ซึมอยู่ <laughs> ว่าเพิ่นถ่าเอาอะไรสักอย่างมาบ่ครบทุกว่าครบเลยนะคอยเบิ่งอ่ะ
น้องมึงรู้แล้วป่ะ แล้วเผาจะเผา
ได้กินเบิดอยู่อ่ะมันคือหลาย
มือนั่นเรามา
ขึ้นน้ำอยู่เนาะ
เรามา
หลายเลยพวกนี้
มาแวะมา
น้องข่อยก็ยังบ่เคิง
ของข่อยเบิดเลยเลยข่อย
เอากล้วยก่อนหน้าป้อมกล้วย
เรือแดง
ป้อมกล้วยลูกตัดเอากล้วยเอากล้วยอีกกล้วยหนึ่ง
กลางมันน้อยนี่
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เราไป
แต่ว่ากล้วยนั่นยังไม่เห็นอยู่แล้วมันกินไม่ได้ มันสุกเลย
แล้วพี่น้องสาเหตุบอกว่ากินก้อนหมูกินนี่ก้อนหมู
สุกกับเพื่อนเนาะ กล้วยกล้วยหกปี กล้วยหกปีมันสุกกับเพื่อน
เพราะว่า มาใช่ก้อนหมูแล้วได้ก้อนหมู
เบิดแต่มือกันกับเพื่อนกับเพื่อน มันมี
ก็เป็นอย่างพอใจเลย อยู่คนเดียว ห้ามให้เด็ดขาดป่า เมื่อนั้นเห็นเรื่องหมดว่าสิป้าละให้ผมเข้าใจเนาะตัวเอง
ดีแล้วอ่ะเนาะ
อ่า
แม่นต้องให้อย่างนั้นให้แล้วหมดตีแล้วแหละ
เออแล้วเจ็บบ่
เออ
เจ็บซื่อๆบ่เลยนะ
ใส่ไปในจูงไทยเป็นให้นะ
น้ำบ่ ฮะเอาไปกินกับพ่อแพทย์ซะ สดน้ำบักคอยบาน ไม่ได้ว่าออกจากนี่แล้วเขาจ้อยน่ะสิเมื่อนอนอยู่ห้องก่อนบ่หรือว่าสิกายเมื่อพุ่นเลย ตามความคิดของเจ้าตอนนี้ บ่ได้แล้วแต่เจ้าได้ นอนอยู่ห้องก่อนก็ได้ บ่ว่ามันค่ำแล้วเด้มันนี่สองสามโมงแล้วเนาะ
แม่นๆเอาแบบนี้บ่ว่า
เอาว่า เอิ้นอย่างเมื่อเป็นหยัง
มื้ออื่นน่ะจังเมื่อพร้อมกันเฮากับเมื่อพร้อมกันบ่ว่าเช้ากับมันก็ค่ำแล้ว
คิดยัง
แม่นเขาจงข้าวสารได้ป้าหั่นบ่หรือว่าสิให้ข่อยมาแก้ไปให้
เอาบอลนั่น บอลนั่นขาย นั่นแล้ว นั่น แถวเขาขาย
แบ่งกันบาง
ขอบขอบขอบแกงสิ่งหัว
นะ
แบ่งไว้ถุงเนาะ
นั่นขายนั่นแล้วบนตันเที่ยว
อ่ามันก็ มันต้องได้เอาสารไปได้เพื่อมากินก็จะไปอยู่พุ่นเด้
สอบหนึง เอาสอบหนึงจงไว้แล้วสอบหนึงว่าบ่ได้ตั้งเทื่อเรามีสติแล้วกลับไปอยู่ห้องหันก็อย่าแล้ว
อืม
แล้วแต่เรานะ
แยกกันอยู่จักก้อนอะไรกันเนาะ
เออ
จ้ามัน เว้ากันง่ายจ้ามันเว้ากันรู้เรื่อง เดี๋ยวนี้เว้ากันบ่รู้เรื่องเห็นอะไรกันนะ
ถึงมันตลอด
มา ตลาดที่โน่นน่ะ
อยู่บ่ไหน
เอาแถว
มันเว้าบ่รู้เรื่องแล้วมัน
แถวมันโตกับมันธนาคารการค้า
เฮาก็หงุดหงิด มีแต่เดี๋ยวนี้ยังดีขึ้น
ธนาคารการค้าเนี่ย ขับไปในนะ
นะครับ เผ็ดเผ็ด อ๋อครับ ดีไปที่บ่
เป็นไง มันย่างมันบ่แซ่บบ่หรือว่าไดเนี่ยเฮ้ยซีเบิ่งนี่ <laughs> คือกินนี่มันย่างมันคือบ่แซ่บบ่เบิ่งข่อยซีเบิ่ง
โกงการโกง
แซ่บอยู่นะ
ค่าใช้จ่าย
ได้ได้เหี้ย
ต้องเขา
มันอัพยังมันแล้ว
มันหลายโพดล่ะ
เปิดบ่ได้แล้ว
ย่านกินบ่เบิดบ่
มัน อยากนั่นแล้วเนี่ย
ห่อจะถุงไว้กินห้องเลย
มือเฮ็ดอายุ
ได้บ่ได้
นอกจากเสียค่าเนาะ นอกจากเสียเงินเนาะ
อืม วะระบาดในช่องวิทย์แล้วค่อย ทีแรกค่อยเป็นง้อย่านทะเลอะไรเนาะตัวยัง เว้าบ่ฮู้เรื่องแล้วเด้
อ๋อ อ่ามันได้
เมื่อฮอดทะเลยังว่าโวยวาย ด่าตะพื้นตะพื้นเนาะ
เว้าง่ายๆว่าน้ำเพื่อนน่ะเราบ่ย่านไผแล้วเนาะ
มีมีแต่เขาย่านลาวแล้วเรื่อยเราให้กันแล้ว
เออ เราบ่ย่านไผแล้วอยู่เพื่อน
ให้พวกเลยลาวเนาะ
ส่วนหลาย เอฟ ซี มีแต่สนับสนุนให้ตาจอยเมื่ออยู่ลูก ทื่อเนาะ แช่ให้บ่เหียบอด เหียบอดเหียเหียบอดเป็นยังคือบ่แช่ให้ข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวลงรถก็จะแชร์ให้ดอกคลิปนี้
ข่อยโหลดมึงแน่บ่ฮอดร้อยวิวข่อยคาดมากข่อย
ลงลงก็จะแชร์ให้นี่
เนาะ พอพอดูแผ่น คันข่อยออกมากูมือได้ดัง ทื่ออีกคนคลิปนี่ ลงยังลงลงยังบ่ทันได้
น้ำซุปนัวแล้วให้เป็นตาชดเนาะ
ทื่ออีกได้ในมันนี่จะสอด
พ่อจ่อยบ่ชดตัวเวียงให้นะนะ หากับข้าวมาห่อเอาดิ
บ่บ่แม่นนั่นมันเผ็ด
เฮ็ดบ่ ยาละ
ทื่ออีกสิบเจ็ดนาทีทื่ออีก ต่ออีก
ก็เราบ่ได้สร้างเบิ่งกล้องข่อยเลื่อมก็เลื่อมแต่แท้
ถ่ายต่อตัวนั้น สิบห้านาทีหนึ่งบ่คือเลยเนาะ
อ้าว ข้าวอิ่มแล้ว พ่อจ่อยยังบ่อิ่ม
อ่ะน้องเนาะมาโตอยู่ทางอัน
เต้า
หันกับข้าวพี่น้องพ่อจ้อยก็ เพิ่นกินข้าวผัดอ่า มันมันเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะตัวเวียงก็กินอิ่มแล้วพี่น้องเนาะ มันเผ็ด เผ็ดอีหลีพี่น้อง
เสียดายเด้ถิ่มซื่อๆเบิ่งข่อยสิกินมันเบิดนะ
อ่ะกินเอาแล้วเจ้าบ่ได้เป็นมันมันสิเป็นหยัง
ข่อยบ่ได้เป็นกระเพาะเฮาบ่ถือกันดอกกินเงินกันเนาะ
มันบ่ได้เป็นหยังนะเราบ่ได้คายลงของเก่า
มื้อเดียว
มันเผ็ดแฮงเฮาร้อนท้องครับมากินข้าวเลยเวลาเลย
ข่อยจะกินไข่ซื่อนะเสียดายไข่
มันเลยเวลาบ่บดเลย
ข่อยก็อิ่มแฮงละ อ่ะขออภัยทีแล้วข่อย
ว้าว
เสียดายไข่
ตกอยู่บ่ายสองมากินข้าว บัดนี้เช้านี้ยังบ่ได้กินข้าวพอมันนี่ มากินข้าวแล้วมันมันตื่นบัด
บอกว่ากินถูกแท้ เอฟซีก็ย่องได้ว่าเจ้ากินโลแห้ง
ย่องย่องกันกิโลนี่บ่
แมน บอกว่ากินโลแห้งว่าจ้ะ
บ่ได้กินข้าวมื้อเช้านี่มันน่ะ เลยเลยตื่น
ย่องบ่แผ่นนะกว่า
ท้องท้องตื่นพี่น้องเนาะท้องตื่นข้าวก็กินข้าวบ่ได้หลายบัดนี้
บ่แผ่นทั้งโลแฮง
เรื่องแบบอ่าร้อนกระเพาะแน่มามาเอาข้าวกะเพราหมูสับ เพิ่นใส่พริกหลายลืมบอกเพิ่นว่า ใส่พริก ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อใดมื้ออื่น มื้ออื่นก็เมื่อบ้านนุ่นสันให้พ่อจ้อยนึ่งข้าวหลายๆได้มื้ออื่น
ช่องขวดคุณบ่
มีแนวสิไปสู่กินได้เนาะ
แม่น
ขวดหนึ่งบ่หรือช่องขวด
เดี๋ยวก็ว่ากิน กินงานแหน่เนาะ
อืม เว้าเวียงเว้าแบบนี้ มีแนวสู่เฮากินแล้วแบบนี้เนาะ
แนว แม่น แนวข่อยจะกินโลแล้วมื้ออื่นนี่
เล่าให้ฟังหน่อยกว่า
โลโลดเตรียมท้องโลด
ข่อยกินโลแท้มื้ออื่นนี่
ลาบงัว
ลาบงัว
อ๋อ
ลาบงัวสู่พ่อจ่อยกินก่อนมื้ออื่น
เอาสดๆหน่อยได้สนะ
แม่น
มื้ออื่นนี่ข่อยสิบ่กินข้าวเช้ามื้ออื่นนี่
ลาบงัว
ข่อยสิลาบ
กินแหน่เห็นว่าอันใดกันเนาะ
เนาะพอแพทย์
อืมเทื่อสวายได้จ้ะ
จักหน่อยเพื่อเพื่อไปฮอดเนาะ
เทื่อเที่ยงบ่ได้กินเนาะ
บ่แล้ว
แม่น
บ่เที่ยงแล้วไปกินตอนเช้าได้ตู้เอ้ย
มันจึงได้กินหลายเด้จึงโล
หึ
ไปกินตอนเช้าได้เอาเครื่อง
เออก็พอดีเฮามารับพ่อจ้อยพ่อหยังเด้อนั่นนี่ก็มันก็อยากเฮิงอยู่ได
อ่า กินประมาณแปดเก้าโมง
เฮาก็ซื้อชิ้นไปแต่ตลาดเทนูพี่จะซื้อมื้อวานนี่ชิ้นหยังจะซื้อ
กินงัว
ชิ้นงัวบ่มื้อเฮือนป้าบอนน่ะแหละ
เอาแบบนี้ สั่งให้เขาจงไว้ให้เราจังแฮดเลยเป็นได้
สั่งบ่ไม่สั่งได้บ่
ทางไป ทางได้แล้ว
เจ้ามีเบอร์เขาบ่เออสิเป็นหยัง
บัดแล้วเขาจะคุยกันหลังไมค์เนาะ
เออบ่แล้วจังคุยกัน
สั่งไว้เขากลายไปแล้วเอาแว่เอาเลยเด้
แม่นๆตามคนรู้จักน่ะสั่งได้เนาะ
หูจักเพราะว่า
อืม
ขาประจำเด้
อืมอื่นจัง
สั่งเขาจงเพี้ยสดแบบนี้นะ
เฮ็ดลาบงัวกินพี่น้องเอ้ย
บีสด
อ๋
มันจังชด
อ
เลือดชดมาสั่งไว้แบบบ่ต้องขายตลาดเด้
กินคำใหญ่ๆแหละพ่อจ่อยนั่นแท้คือว่ายังบ่นั่นปานใดบ่ได้กินข้าวอยู่บ่มื้อนี้
กิน
กินอยู่บ่
กินให้มันเบิดได้
อ๋อ
มันบ่เบิดแล้ว มันเริ่มจ่อยแล้วก็ดีเนาะ
<laughs> เออเริ่มคิดหลายเด้อีบาปเราเลยข้อยก็เริ่มคิดหลาย
เริ่ม อ่า โอ้ยก่อยบ่อิ่มเลยพอแพ้ไปกินเบิดปะ
บ่อิ่มบ่เดี๋ยวนี้เอามาอีกน้ำนะตุกหนึง
เอาไว้อีกตรงนึงอิ่มแล้ว
แต่นะเอาน้ำมากินอีกตุกหนึงพี่น้องเนาะ
น้ำไทยเอกจะกินบ่
ฮะ
อันนี้ก็
แม่
อันนี้พ่อจ้อยตุกมันนี่ข่อยสิเอาเด้อ
เอาโลดเอาโลด
ข่อยยังไม่ใช่รถข่อย
เมื่อให้น้ำน้ำเพื่อนก็ได้นะนี่นะ
มาถ่ายน้ำเพื่อนมาสู่
ปันกันผู้ละตุก
ให้ข่อยตุกหนึ่งเด้อ
ไปตุกหนึง
ให้ข่อยตุกหนึ่ง
โอ้ยบ่ได้แล้วข่อยจะ
เจ้าสิไปเอาหยัง
ข่อยเอาเมื่อหายน้ำไว้ไปเนี่ยไข่หมูแดง
โอ้ย
โอ้ย
ว่าคำไผบ้านมื้อนี้คือมื้อพวกมันว่าจะเว้าไปกินลาบชิ้นเทื่อมพอจอยอยู่เนาะ
อ่า
บอกมือใหม่ไปแล้ว
มือใหม่ก็ชื่อไหมสิเป็นหยังสิญาติกันแท้บาทเดียวกัน
ให้บอบอสจ้าสับ
บ่บ่ตุกนางคอยตุก
มันมีหูหิวมันคักเนาะ
นะ แม่นเมื่อน่ะก็เมื่อพุ่นว่าหยังเฮาก็จังสิค่อยอ่าพัฒนาพอจอยขึ้นใหม่บาดแต่เนี่ยมีหยังจังคุยกันอีกพี่น้องเนาะสิ่งใดมันผิดพลาดหรือว่าแนวนู่นนั่นนี่ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาพี่น้องเนาะ คือว่า เฮา
เข้าใจแล้ว
อ่า
เนาะเอาเอาหัวละ
เฮ็ดแบบนี้ก็เพื่อให้ทางเอื้อยมุดเพิ่นให้ดีให้เซาบ่ได้ว่าเอาเพิ่นไปปะไปถิ่มเด้พี่น้องเฮาเฮ็ดเฮา
บ่แม่นว่าอยากให้เขาแต่งแยกกันผัวเมียดอกเนาะ
แม่น เฮาเฮ็ดให้มันถูกต้องที่สุดแหละนี่นะ
เอาพ่อแพทย์เอา นึกว่าบ่เอิ้นกินนะ
เฮ็ดให้มันถูกต้องที่สุดเพื่อมันสิบ่เป็น
มาเอาได้ไหม เอา
โอ
ผล
ยื้อเอา
เคโอเคเก็บ
บ่เป็นผล
บอกก่อน
หยิบยื้อเอา
กระทบ นะบ่เป็นผลกระทบทั้งสองก้ำสองฝ่ายยินไหมข่อยนี่เฮีย
ให้ไปเอาได้ข่อย ข่อยเอาก่อนพอเพจได้
บ่แล้วโตเดียวกัน
เฮียยินไหมข่อยนะ
โอเคจอดได้จอด
เอ้ยจอกนะจอกกลัวแว่นได้
มาไหม
เออ มาแล้ว เอาเฮ็ดถือว่าถูกต้องแล้วพี่น้องเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็
พ่อจ้อยเด้
เอา
ดีใจนำ
เอาให้พอแพทย์ตัวนี้
เอา เอาพ่อจ้อยเอาคำหนึ่ง
กินมันเห็นเบิดได้แม่นะ
โอ้บ่เบิด
เอา
หลายโพด
เอา
เดี๋ยวพกมือกินได้บ่เบิดนะ
เฮ็ดจังไดกินบ่เบิดป่านนี้มันเพิ่นให้ได้นะ
ข้าวผัดนะ
กินนะแม่กุ้งน่ะกินให้กินกุ้งหาพ่อจ้อย
บ่มีผู้ให้
พ่อจ้อยกินกุ้งน่ะ
นะพกเอาบัดนี้ล่ะ
ปัญหาไปได้ไปได้นะ
เอาถุงน้ำเขา บ่พก
เอาถุงมาใส่
นี่ไป ตามถุงน้ำเขาแล้ว น้องเอาถุงมาให้หน่อยเด้อถุงยางนะสิ พกมือนี่
สิฮอมากินเพื่อน
<laughs> พกมือไปให้พ่อจ้อยแล้วตอนแรกเราบ่ได้ออกไปซื้อแล้วเนาะ
พอ
ใครดอกเขามีกับข้าวอยู่แถวน่ะพอเห็นเขาขายจามขายหยังอยู่ เนี่ยมีอยู่บ่เงินติดตัวเดี๋ยวนี้ เจ้า บ่มีเลย เออเนี่ยเมื่อห้องจังคอยว่ากันใหม่จ้ะ เออเนาะ
รุ่นพอสิห่อเดี๋ยวนี้นะ ยาเราไปกินมื้อแลงอ๋อไว้เมื่อให้เรา
เอาเอาเอาแนวใดก็พุ่นแหละพบพ้อกันอยู่ห้องแหละ
หาซื้อยากเลย
แล้วก็เฮาก็
ขอบใจด้วยเนาะ
ขอบบุญ
เอาพ่อจ้อยจัดการเอา
ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะ
บ่ให้เอา เมื่อไว้กินข้าวผัดมันสิมุ่นง่ายๆ
ให้เพิ่นนั่นอยู่เฮียให้เพิ่นคิดเงินอยู่หั่น เพิ่นคิดเงิน
น้องๆมาขึ้นเงินหน่อยนะ
เช็คบิล เช็คบิลบ่
บ่แล้วขึ้นเงิน
เช็คเงินบ่
มันยังไง
แตง
มันหยัง ผู้ใหญ่เพิ่นสิซื้อสู่กินบ่เดี๋ยวนี้ถามแหน่
เออก็เงินเดือเติมน้ำเมือกน้ำมันหั้นแหละแต่มันต่อนั่นก็เฮาก็ไปซื้ออัน
อืม
ลาบซีนกินมื้ออื่น
เพิ่นชื่อนั่นได้ก็จะขอบคุณเพิ่นน่ะ
อ่า ทางแม่ ดวงใจ
โดยจังใดก็ขอขอบมุกขอบใจขอบคุณขอบคุณทั้งแม่ดวงใจหลายๆเด้อเนาะที่
โดย
สนับสนุนเติมค่าน้ำมันและก็ซื้อกับข้าวให้กินเนาะ
โดยโดย
ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจได้ไหมเด้อร่ำรวยยิ่งขึ้น เอา
เออ
สาธุ อิ่มนำสำราญเอเล่มื้อนี้ ขอบคุณขอบคุณนะแม่ดวงใจ
จำลิ้นไม่ไข่
เนาะพอน้องแพทย์
แต่อันให้เพิ่นเพิ่นบ่ได้ยินได้กิน
เพิ่นบ่ได้ยินบ่
ข้าวไปขาย
เด้น่ะให้เราให้เราอยู่เรื่องหนึ่ง
เฮ็ดจั่งใดโอ้อ้ายอ้ายคิดเงินหน่อยเด้อ
น้องเซ็นเงิน เรายังล่างถ้วยอยู่ เป็นยังล่างถ้วยอยู่บอส
มาพี่น้องเอ้ยทางมาบอสสิได้จบคลิปเด้อพ่อลูกแพทย์เด้อ
โดย
จั่งใดก็ให้พ่อแพทย์นั้น อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อลูกแพทย์เด้อ
ฝากติดตามช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยในเด้อพี่น้องเนาะอาจจะบ่ได้คอยออกมาแต่ว่า
ค่ายังอะนะ
กลับไปนำงานเรื่อยๆแหละพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดในเด้อพี่น้องเนาะ
ค่ายังอะนะ ค่ายังคือบอก
นี่พ่อแพทย์กำลัง
สำบาย
มาเรื่อยนะ
นะ
ดีฮะ
กำลังเบิ่งพระบ่
บอกค่ายังอะนะ
<laughs> เดือน TikTok
อ่าหยอกพ่อแพทย์พี่น้องจะได้จบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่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 